สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวกับป้าเดือนป้าเดือนมาจากตลาดเพิ่งสิมาได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะขอบขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะเพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามเด้อค่ะเด้อให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเบิ่งกับข้าวป้าเดือนมื้อนี้ป้าเดือนก็ซื้อข้าวเหนียวดำมาก็มาอุ่นใส่อันนี้กินร้อนๆเนาะค่ะเนาะมีอั่นหมักสีดาอันนี้หน่วยใหญ่ป้าเดือนไปปอกให้เจ้านายป้าเดือนเลยขออั่นแกนเพิ่นมากินแล้วก็กินหมี่อั่นอันนี้หมี่แดงซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะเนาะอันนี้ยำปลากระป๋องอันนี้ก็แหนมคุกกับข้าวเหนียวแก้วก็มีน้ำอันนี้กินกับเนาะค่ะเนาะน้ำนมเย็นป้าเดือนเฮ็ดนมเย็นกินกินกับข้าวเบิ่งบักม่วงป้าเดือนไปซื้อมาเด้อค่ะเด้ออันนี้บักม่วงอั่นเพิ่นขายโลละห้าสิบบาทอันนี้เพิ่นห้าสิบบาทได้สองหน่วยถูกหน่วยละยี่สิบห้าบาทเนาะค่ะเนาะป้าเดือนสิลองซื้อมากินเพิ่นว่ามันแซ่บอยู่ป้าเดือนเคยถามเขาว่าบักม่วงพันธุ์นั่นเพิ่นเอิ้นนั่นเป็นภาษาจีนน่ะจักว่าพันธุ์อิหยังป้าเดือนจำบ่ได้เพิ่นบอกอยู่แฮ่งลืมเขาบอกอยู่แฮ่งลืมป้าเดือนเพาะไว้แล้วหลายต้นแล้วของป้าเดือนเดี๋ยวสิเอาไปปลูกไว้ให้เพาะไว้อยู่หั้นหลายต้นอยู่เนาะค่ะเนาะแล้วก็บักม่วงอีกหน่วยหนึ่งใหญ่ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาจากนอกเอาเม็ดมาให้ป้าเดือนปลูกป้าเดือนก็ลองไปปลูกแล้วเกิดแล้วต้นใหญ่ใกล้สิท่วมหัวแล้วที่ป้าเดือนเคยถ่ายลงคลิปเนาะค่ะเนาะบักม่วงหน่วยใหญ่ใหญ่มื้อเช้าป้าเดือนไปตลาดมาป้าเดือนก็เลยอั่นอันข้าวเหนียวแก้วนี่บ่ได้อั่นอันนี้หมู่ป้าเดือนให้เขาให้หมู่ป้าเดือนมาหมู่ป้าเดือนบ่กินเพิ่นเป็นโรคเบาหวานเพิ่นเลยบ่กินเพิ่นเลยเอามาให้ป้าเดือนกินเนาะค่ะเนาะอันนี้มีกินกับอันนี้กะทิกะทิอันนี้มันสิออกเปรี้ยวๆเพิ่นใส่เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะเนาะใส่กับหมี่แดงก็สิมีอั่นไข่นำเขาเอิ้นอั่นอั่นมีกะทิแดงเขาเอิ้นเนาะค่ะเนาะก็ให้เปียบักนาวมาให้เอามาใส่แหนมคลุกนี่เดือนก็สิกินใส่แหนมคลุกกินกับข้าวเหนียวเนาะผักก็มีหลายอย่างอยู่ผักป้าเดือน ผักหลายอย่างเขาก็ให้ อั่น ให้น้ำปลามานำเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำปลาแล้วก็ให้พริกป่นมานำ แต่ป้าเดือนบ่ใส่พริกดอกมันเผ็ด ใส่ส่ำนั้นก็พอพริกเผ็ด ป้าเดือนกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะค่ะเนาะ คันกินเผ็ดป้าเดือนไอ กินเผ็ดบ่ค่อยได้เท่าใด ไอ หลอดลมบ่ดีมื้อนี้ป้าเดือนก็ลืมซื้อฮอนมาอีกแล้ว สิได้ออกไปใหม่ไปซื้อฮอนมาไว้ก่อน ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อแดดแดด หม้องป้าเดือนนั่งกินข้าวน่ะ ให้เบิ่ง มันแดด นั่งอยู่หลังครัว เอา อั่น กระติกน้ำแข็งเป็นหม้องตั้งพาข้าวเนาะค่ะเนาะ ตั้งหม้องไว้ท่ากินข้าว แล้วป้าเดือนก็ต้มน้ำนำ นั่งเฝ้ากาน้ำ ต้มน้ำ ต้มน้ำให้เพิ่น ยามมันเย็นมาแล้วสิเทใส่ อั่น ในตู้เย็น เทใส่ขวดกรอกใส่ตู้เย็น เพราะว่า น้ำสิบ่ทันกิน เพิ่นกินน้ำต้มเนาะค่ะเนาะ มื้อคืนป้าเดือนก็ขัดพื้นมื้อคืนนี้ ขัดให้มันเอา เอาไฮเตอร์ล้างทำความสะอาด บ่ให้ อั่น เชื้อโรคมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไฮเตอร์ฆ่าเชื้อโรคได้ ตั้งแต่ อั่น เป็นโควิดเพิ่นก็ให้เอาไฮเตอร์ผสมน้ำถูเรือนฆ่าเชื้อโรคเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคือป้าเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย มันฆ่าได้อีหลี ปูนขาวคือกันเวลาเรา อั่น ตามบริเวณบ้านเราน่ะ มันสิมี อั่น พวก อั่น ของบ่พึงประสงค์มาหลายหลายจั่งซี้ เราก็ อั่น ใช้ปูนขาวหว่านบริเวณบ้านเด้อค่ะเด้อ มันกันได้ เห็บเหาตายเบิดเลย คือกันกับเพิ่นเลี้ยงวัวนมสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ให้หว่านปูนขาวในคอกวัว สิเฮ็ดให้วัวบ่เป็นอันนั้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็หว่านอยู่เรื่อย ให้เพิ่นซื้อปูนขาวมาป้าเดือนก็หว่านตามบริเวณนั้น ป่าหญ้าป่ายุงให้เพิ่นนะ เพราะว่าคันเห็บเหาอิหยังเข้ามาไต่จั่งซี้ ไข่มันสิฝ่อไปเลยเนาะ มันเป็นประโยชน์ กันเชื้อรานำ กันอันนั้นหลายอย่าง ตั้งแต่อ้อยขาวเพิ่นก็ให้หว่านปูนขาวเดะ อ้อยที่เป็นโรคเป็นขาวขาวหว่านปูนขาว หว่านปูนขาวไว้กับขี้เถ้า คันได้ขี้เถ้าหลายหลายเอาไปหว่านไว้ไร่ หว่านผสมไปโลด ผสมกับปูนขาวแล้วให้เขาเจ้าไถ เพราะว่าไถหมักหญ้าหมักยุงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มันเป็นประโยชน์คือหยังนี่ ป้าเดือนลองไปเฮ็ดอยู่ไร่ป้าเดือนแล้วได้ผล ป้าเดือนลองเบิ่งแล้วตอนป้าเดือนเฮ็ดไร่เนาะ ตอนที่นักศึกษาเขาเจ้ามา อั่น อบรม อั่น การฝึกอิหยังอยู่งัวอยู่คอกงัวป้าเดือนสมัยแต่ก่อนป้าเดือน อั่น ยังเป็นฟาร์ม ฟาร์มงัวนมอยู่เนาะค่ะเนาะ นักศึกษาเขาเจ้ามา อั่น ฝึกงานอยู่ฟาร์มป้าเดือนหลายคนอยู่ เพิ่นเห็นอันนั้นป้าเดือนเพิ่นพากันจำได้บ่บุ เพิ่นมาฝึกอบรมอยู่ อั่น ในฟาร์มป้าเดือน มา อั่น พวกภาคใต้ก็มา พวกภาคเหนือก็มา ภาคกลางก็มา แล้วภาคอิหยังอีกเนาะ นักศึกษาหลายคนอยู่เนาะ เขา อั่น ส่งมา มาฝึกงานอยู่ อยู่ฟาร์มป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ มาฝึกอยู่โดนเติบเขาเจ้าก็เลยกลับแยกย้ายพากันนั่น พากันเฮ็ด ช่วยป้าเดือนเลี้ยงงัวนมอยู่พักหนึ่ง พวกนักศึกษาเขามาฝึกอบรม เบิ่งหญ้า เบิ่งการเฮ็ดหญ้านำ เฮ็ดหญ้าจั่งใดจั่งค่อยสิได้ปริมาณหลาย แล้วก็เฮ็ดแบบใดจั่งค่อยสิได้ อั่น เม็ด เม็ดพืชพันธุ์ของหญ้า ป้าเดือนสิหว่านนั่น ถั่วฮัมมาต้ากับถั่วคาวาเขตใส่ไร่สมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเลี้ยงงัวนมสิรู้จักถั่ว ฮัมมาต้ากับถั่วคาวาเขต ป้าเดือนเฮ็ด เอาเม็ดมันไว้ขาย งัวกินดีดี แล้วก็ อั่น เวลาหว่านจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีหญ้ากินนีนำ แล้วก็มีหญ้า อั่น อิหยังอีกน้อก็ลืมชื่ออีกแล้ว บ่ได้เลี้ยงงัวหลายปีก็เลยลืมเนาะ <laughs> เว้าบ่ถูก บ่ได้เลี้ยงงัวหลายปี เพิ่นก็เอา อั่น แนวมา อั่น ตัดหญ้าเป็นเคียง ดีดี ตัดหญ้าแล้ว อั่น แพ็กมัดเป็น อั่น ก้อนเป็น เป็นก้อนคือจั่งเฮ็ดก้อน ก้อนหญ้าคือก้อนฟางนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ดีดี อ้าว เสือ เสือ เบิ่ง อั่น อั่น แมวป้าเดือนมา เอาแมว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  แมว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  เอ้ย แล่นมาแต่ไสน้อบัดนี้เนาะ หัวแต่เห็น เอา อั่น ข้าวให้กิน เอาเสือเสือ แมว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  โอ้ย แนว อั่น กระบะใส่ข้าวป้าเดือนไปทางใดแล้วเนาะ เอาใส่ใบตองเนาะ กินใบตองนี่ล่ะ อะ กินลงไป ตกใจซั้น เบิ่งเจ้าเสืออ้วนอ้วนตอนนี้แหม จักมีลูกรึมีหยังเป็นตัวเมียเดะ แมวตัวนี้เป็นตัวเมียเนาะ นี่ เป็นท้องใหญ่ใหญ่จั่งใดบุ ป้าเดือนละย้านนั่น เพราะว่ามีแมวตัวผู้มันมากวน ป้าเดือนย้านมีลูกอยู่ เป็นท้องใหญ่ๆอ้วนๆแหม ก็สิว่าจั่งซั้น ก้มหน้าก้มตากินเนาะ มื้อวานนี้ฝนตกป้าเดือนล้างอันแนวคอก แนวใส่ข้าวให้กินสงสัยไปวางไว้ฝั่งพู้นบ่ได้เอามาไว้นี่ มื้อเพิ่นถูกใจเพิ่นได้กิน เพิ่นได้กิน เมื่อกี้ก็ได้กินอั่นอาหารน่ะ ปลาแซลมอนกับ กับปลา ปลาแซลมอนกับปลาทูน่า ใส่ซองแบบอั่นน้อยน้อยเนาะค่ะเนาะ น้องไปซื้อมาเอามาให้แมวกินแหม ลงทุนไปซื้อมาให้แมวกินได้กินของดีเลยแมวอั่น เจ้าเสือ เป็นอ้วนอ้วนงวดนี้เจ้าเสือ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็เว้ายาวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เว้าสู่พี่น้องฟัง <laughs> ป้าเดือนสิกินข้าวแล้ว หม้อป้าเดือนก็เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจ ให้กินบ่บกตกบ่ลงเจริญก้าวหน้าทำมาหากินสุขภาพแข็งแรงซุคนเด้อค่ะเด้อ โอ้ย เสือมาเกาขาป้าเดือนแงกแงกอยู่ ให้อยู่ดีสำบาย เพื่อนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลก์ทุกแชร์ทุกเม้นต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายหลาย หวัดดีค่ะ